สวัสดีครับ ผมบอย Camera Cafe ครับ วันนี้จะขอรีวิวกล้องตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเขามีความน่าสนใจในตัวเขาสูงมาก ๆ เลย มันก็คือเจ้า Olympus สามสิบห้า อาร์ ดี ครับ ตัวนี้เป็นกล้องระบบ Rangefinder นะครับ จัดว่าเป็นน้องสุดท้องของ Rangefinder Olympus เลย เพราะว่าเป็น Rangefinder รุ่นสุดท้ายที่ Olympus เขาทำออกมานะครับ ถูกผลิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นสุดท้ายเนี่ย ผมเลยรู้สึกว่าเหมือนว่าเขารวบรวมเอาข้อดีในกล้องแต่ละรุ่นเนี่ยมาอยู่ในเจ้าตัวนี้เรียบร้อยแล้ว อย่างแรกเลยนะครับ เขาใช้เลนส์ F Zuiko หก ชิ้นเลนส์นะครับ ให้ระยะภาพ สี่สิบ มิลลิเมตร แล้วก็ให้ F กว้างสุดถึง หนึ่งจุดเจ็ด เลย ทำให้เลนส์ตัวนี้จัดว่าถ่ายในที่แสงน้อยได้ค่อนข้างง่ายนะครับ มันเป็นเลนส์ชุดที่ที่ให้ภาพที่ถูกใจผมมากเลย ในที่ F กว้างเนี่ยก็คือสามารถละลายหลังได้กำลังสวยเลยนะครับ ส่วนที่ F แคบลงมาเนี่ยก็คือได้ภาพมีความคมชัด มีรายละเอียดได้สีสันที่ถูกใจมากๆเลยครับ แล้วก็ผมจะลองขอเอาไปเปรียบเทียบกับกล้องรุ่นพี่ๆของเขานะครับ อย่างเช่นเมื่อเทียบกับ Olympus สามสิบห้า เอส พี นะครับ เอส พี เนี่ยเขาจะใช้เลนส์แบบ G Zuiko เจ็ด ชิ้นเลนส์เนี่ยนะ แต่ว่าให้ F หนึ่งจุดเจ็ด เท่ากับเจ้านี่ครับ ชิ้นเลนส์เขามีความเหนือกว่า แต่ว่าระบบการทำงานของ เอส พี เนี่ยเขาเป็นระบบ Full Auto หรือ Full Manual ได้แค่ สอง อย่างเท่านั้นนะครับ คืออยากจะให้กล้องเขาออโต้เนี่ยจำเป็นจะต้องบิดทั้ง Shutter Speed และรูรับแสงให้เป็นออโต้คู่กันเท่านั้น ไม่สามารถบิดตัวใดตัวหนึ่งแยกจากกันได้ หรือก็ปรับเป็น Full Manual ไปเลย ทำได้แค่ สอง อย่างนี้นะ ทำให้ สามสิบห้า เอส พี เนี่ยในที่แสงมากนะครับ เขาจะให้ค่าชัตเตอร์เร็ว แล้วก็ให้ F แคบคู่กันอย่างนี้เลย ส่วนที่แสงน้อยเนี่ยเขาก็จะใช้ speed ที่ช้าที่มากับ F ที่กว้าง ทำให้ถ้าเราอยากจะได้ภาพที่ละลายหลังเปิด F กว้างๆในที่แสงมากเนี่ยออโต้ของกล้องเนี่ยให้ไม่ได้ เราจะต้องปรับเป็น Full Manual เอง มันก็ทำให้มีความเสียเวลาในการปรับประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าเจ้า สามสิบห้า อาร์ ดี ตัวนี้เขาเป็นระบบ Shutter Priority นะครับ คือเมื่อกล้องใส่ถ่านแล้วก็ ซี ดี เอส meter เขาทำการวัดแสงแล้วเนี่ย เราเป็นคนคุมค่า Shutter Speed ที่เราต้องการเอง แล้วเมื่อเราค่อยๆหย่อนปุ่ม Shutter ลงไปเนี่ย มันก็จะมีเข็มที่จะมาชี้หยุดที่ค่า F ที่กล้องเขากำลังจะเลือกให้ ทำให้เรารู้ล่วงหน้าว่าตอนนี้เนี่ยค่า F ที่กล้องกำลังจะให้เราตอนนี้ในโหมดออโต้เนี่ยมันถูกใจเราหรือยัง เราอยากจะให้เขากว้างกว่านี้ เราก็ใช้ speed ที่สูงขึ้น เราอยากจะให้เขาแคบกว่านี้ เราก็ใช้ shutter speed ที่ต่ำลงอย่างนี้นะครับ มันก็ยืดหยุ่นในการใช้งานจริงมากๆเลย เหนือกว่า สามสิบห้า เอส พี ครับ ส่วนที่ผมมองว่าดีกว่า เอส พี นะก็คือในแง่ของตัวขนาดกับน้ำหนักเขานะครับ คือ เอส พี เนี่ยจะมีตัวที่ใหญ่หนาสูงและน้ำหนักค่อนข้างมากเลย คือพอใช้งานไปสักพักรู้สึกว่าเออเอาเข้าไปเนี่ยมันก็มันก็หนักหนักเมื่อยๆก็ไม่รู้ว่าถือไปก็รู้สึกเต็มมือเกินไปนะครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ตัวถัดมาที่ผมจะลองเทียบนะครับก็คือเจ้า สามสิบห้า ดี ซี นะเป็นรุ่นที่อยู่ก่อนเจ้านี้ไม่นาน แต่ ดี ซี เนี่ยก็เป็น auto program เท่านั้นนะครับ กล้องจำเป็นจะต้องใส่ถ่านถึงจะทำงานได้ แล้วก็จะให้ค่าผูกกันเป็นคู่ๆเหมือนกับ สามสิบห้า เอส พี นะครับ คือมา ที่ชัตเตอร์เร็วมาคู่กับ F แคบ ชัตเตอร์ช้ามาคู่กับ F กว้าง แล้วก็จะ full manual ไม่ได้ตัวนั้น แต่ สามสิบห้า ดี ซี เนี่ยใช้ชิ้นเลนส์และ body เดียวกันเลยนะครับ เอาง่ายๆว่าเจ้า อาร์ ดี เนี่ยไปยกเอาเลนส์กับตัว body มาจากเจ้า ดี ซี เลย แต่ว่าเพิ่มโหมดการทำงานให้เขาเป็น Shutter Priority ได้ หรือจะ Full Manual เลยก็ได้ครับ และเมื่อเทียบกับอีกตัวนะครับ เจ้า Olympus สามสิบห้า อาร์ ซี เจ้า อาร์ ซี เนี่ยเขาสามารถเป็น Shutter Priority และ Full Manual ได้เหมือนกับเจ้านี่นะครับ แต่ว่าเขาใช้ชิ้นเลนส์ที่ด้อยกว่านะ คือใช้แค่ ห้า ชิ้นเลนส์เป็น E Zuiko แล้วก็ F เขาเนี่ยกว้างสุดได้แค่ สองจุดแปด นะครับ แล้ว Shutter Speed ของ อาร์ ซี เนี่ยมันจะลงมาต่ำสุดได้แค่หนึ่งส่วนสิบห้า วินาทีด้วย ไม่เหมือนเจ้านี่ที่สูงสุดที่หนึ่งส่วนห้าร้อย นะ แต่ว่าต่ำสุดเนี่ยได้ถึงหนึ่งส่วนสอง วินาทีเลย รวมทั้งมี Shutter B นะครับ สิ่งที่ อาร์ ซี อาจจะมีความเหนือกว่าก็คือว่าในช่องมองที่ผมชอบนะ ก็คือเขาจะมีเข็มบอกทั้งค่า Shutter Speed และค่ารูรับแสงพร้อมกันเลย อีกทั้งมิติเนี่ยเจ้า อาร์ ซี เนี่ยเขาจะมีความเล็กกว่าเจ้า อาร์ ดี ประมาณหนึ่งเลยนะ แต่ว่าแม้เขาจะมีความสูงและความยาวที่ น้อยกว่าเจ้า อาร์ ดี นะ แต่ว่าเขามีความหนาออกมาเนี่ยทำให้เวลาถือใช้งานแล้วเนี่ยมัน ด้วยความที่กล้องมันสั้นๆป้อมๆเนี่ยบางทีผมก็รู้สึกว่าการจับถือเจ้า อาร์ ดี เนี่ยเออถือแล้วมันมันแบบว่า มันเข้ามือมากกว่า มาดู detail กันครับ ตัวเลนส์เกลียวฟิลเตอร์เป็นขนาด สี่สิบเก้า มิลนะครับ ข้างหน้านี้เป็น ซี ดี เอส meter เนาะ ตัวนี้ก็จะบอกสเปคของเลนส์ F Zuiko สี่สิบ มิล หนึ่งจุดเจ็ด ด้านล่างตัวนี้จะเป็น เดือยที่เอาไว้ปรับค่า เอ เอส เอ หรือว่า ไอ เอส โอ ของฟิล์มที่เราใช้นะครับ นะก็คือฟิล์ม speed ต่ำสุดที่ใช้ได้ก็คือมีตั้งแต่ ยี่สิบห้า ไปจนถึง แปดร้อย เลย เวลาเราจะเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้องกด กดแง่งตัวนี้ลงไปนะครับ กดให้จมปุ๊บ แล้วก็โยกเพื่อให้มันไปคลายตัวอยู่ที่ค่า ไอ เอส โอ ที่ถูกต้องอย่างผมใส่ฟิล์ม สองร้อย นะ ผมก็ต้อง ผมก็ต้องให้มันมาอยู่ที่อยู่ตรงนี้นะฮะ วงแหวนข้างหน้าสุดก็คือเป็น shutter speed นะครับ อย่างที่ว่าไปว่าเร็วสุดที่หนึ่งส่วนห้าร้อย วินาทีนะฮะ ไปทีละคลิกนะ ไปทีละ stop ไปทีละ stop จนไปต่ำสุดที่หนึ่งส่วนสอง วินาที หรือเป็น shutter B ได้ วงแหวนตัวนี้คือวงแหวนปรับโฟกัสนะครับ โฟกัสได้ใกล้สุดที่ แปดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ นะมีสเกลบอก แล้วก็ไปถึง Infinity นะฮะ ส่วนวงแหวนชิ้นในสุดนี้จะเป็นตัวปรับโหมดรวมทั้งการปรับ aperture ค่ารูรับแสงนะครับ คือถ้าอยู่ที่ตัว A เนี่ยเราก็จะปล่อยให้กล้องเขา auto ค่ารูรับแสงให้เรา ถ้าเราบิดมาที่ตัวฟ้าผ่าตัวนี้นะฮะ มาคลิกตรงนี้มันจะเป็นโหมด Flashmatic นะครับ ก็คือว่าเมื่อเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเราทำการใส่แฟลชด้วยเนี่ย เมื่อเราเลือก Guide Number นะ มันจะเป็นสลักอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเขาจะมีกำกับว่าสำหรับโหมด Flash Only นะครับ ก็คือมันจะเป็นการปรับกำลังของ Flash นะครับ Flash ตัวเล็กก็สมมุติอ่ะ Guide Number สิบสี่ แล้วก็กดติ่งให้มาอยู่ตรงนี้ ถ้าแฟลชเราใหญ่ขึ้นเป็น ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเก้า เนี่ย Guide Number เราก็กดติ่งเหมือนกับ เอ เอส เอ เนี่ยแหละกดให้จมนะ แล้วก็ เคลียร์มานะครับ แฟลชยิ่งตัวใหญ่ก็ค่า Guide Number ก็จะยิ่งสูงขึ้น ซึ่งการปรับค่าตรงนี้เนี่ยมันก็สัมพันธ์ว่าเมื่ออยู่ในโหมด Flash แล้วนะ แล้วปรับ Guide Number ให้ตรงกันเลยเนี่ย ค่า F ที่กล้องเขาจะเลือกให้เนี่ย มันจะปรับเปลี่ยนไปตามระยะการโฟกัสนะครับ ที่ระยะโฟกัสใกล้ๆ เขาก็จะใช้ F แคบให้ พอโฟกัสไกลขึ้น F ก็จะกว้างขึ้นนะครับ มันก็สัมพันธ์กับการทำงานของกำลังแฟลชที่เราใช้นั่นเอง อันนี้เป็นเรื่องของ Flashmatic นะ จะใช้แฟลชก็ค่อยค่อยมาศึกษากันอีกที ที่โหมด A Auto นะ Auto ก็คืออย่างที่ว่าไปมันจะ Auto รูรับแสงให้ใช่ไหม แล้วถ้าเราอยากจะ Manual อันนี้ก็คือ Full Manual เลยนี่ บิดวงแหวนตัวนี้นะ จะปรับ F ได้ได้ไหน หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็ไล่ไปทีละ stop นะครับ สอง สองจุดแปด จนไปสุดที่ เอฟ สิบหก นะ เลือก F ตามใจเราได้เลย โดยที่ถ้าเราทิ้งไว้ที่โหมด A นะครับ แล้วก็ตัววัดแสงตัวนี้เขาได้รับแสงเนี่ย กล้องเขาจะกินแบตไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากประหยัดถ่านก็คือหาฝามาปิด เอาเก็บใส่กระเป๋าให้มืดๆ หรือ บิดออกจากโหมด A แค่นั้นเอง กล้องก็จะไม่กินถ่านแล้วครับ ส่วนต่อมาด้านหน้าตัวนี้จะเป็นก้าน Self Timer นะครับ ปึ๊บ เห็นไหม เมื่อเราบิดลงมาจนสุดนะ พอเรากดลั่นชัตเตอร์ปุ๊บ ลานตัวนี้เขาจะทำการหน่วงเวลาประมาณ สิบ วินาทีนะครับ เนี่ยตอนนี้เขาจะ ถ่างมา F ที่ถูกต้องให้แล้ว ปุ๊บ แล้วก็ลั่นชัตเตอร์ให้นะสำหรับการที่เราอยากจะเข้าเฟรมด้วยตัวเราเองด้วยนะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นหน้าต่างสำหรับภาพซ้อนเล็กๆนะครับ เราอย่าเอาอะไรไปบังนะ ไม่งั้นมันจะทำให้การการมองหาโฟกัสจะยาก ส่วนนี้ก็จะเป็นช่องมองภาพนะครับ ด้านบนกันบ้าง ตัวนี้ก็เป็นแป้นกรอฟิล์มปกตินะครับ ทำได้แค่กรอฟิล์มอย่างเดียวนะ มันไม่สามารถเอาไว้เปิดฝาหลังได้ การเปิดฝาหลังของกล้องรุ่นนี้เขาจะเป็นแง่งอยู่ด้านนี้นะฮะ เป็นสลักดึงลงมา ปุ๊บนะ เป็นสลักตัวนี้นี่เงียงเนี่ย เขี่ยลงปุ๊บเนี่ยฝาหลังถึงจะเด้งเปิดได้ฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว Hot Shoe นะครับ ก็คือจะมี contact สำหรับรองรับการใช้งานแฟลชไฟฟ้านะ แฟลชใส่ถ่าน ที่มี contact เนี่ยสามารถใช้กันได้เลย นะพอลั่นชัตเตอร์เลยเนี่ยแสงแฟลชก็จะวาบ นะเป็นแบบนี้ หรือถ้าแฟลชที่เรามีใช้งานอยู่เนี่ยมันไม่รองรับ Hot Shoe ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ยังมีตัวแจ็ค พี ซี Sync ตัวนี้รองรับด้วย นะฮะ ตัวนี้เป็นปุ่มชัตเตอร์นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น frame counter เนาะนับเลขเฟรมที่เราถ่ายไป โดยมันจะ กลับมาที่ตัว S โดยอัตโนมัติเมื่อเราทำการเปิดฝาหลังนะครับ แล้วเมื่อเราเลื่อนฟิล์มถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ย นะ ตัวเลขมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ นับไปเรื่อยๆให้เรานะครับ เราจะได้เช็คว่าตอนนี้เราถ่ายไปกี่รูปแล้ว ด้านล่างอันนี้ก็ตัวนี้จะเป็นช่องใส่ถ่านนะครับ โดยถ่านดั้งเดิมของตัวกล้องเนี่ยเขาจะเป็นถ่านปลอด หนึ่งจุดสามห้า โวลต์นะ แต่ว่าเนื่องด้วยมันหาซื้อไม่ได้แล้วเขาเลิกผลิตกันมานานมากแล้ว ผมก็เลือกใช้เป็นถ่าน Alkaline แอล อาร์ สี่สิบสี่ แทนนะครับ เพราะว่ามันหาซื้อง่ายดี แล้วก็แม้ตัวสเปคของกำลังไฟเนี่ยมันจะไม่เหมือนของดั้งเดิม อาจจะทำให้ค่าวัดแสงมันเพี้ยนนิดหน่อย แต่ว่าผมว่าก็พอจะรับได้กับภาพที่ได้ออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นรูมาตรฐานเกลียวไทพอดเนาะสำหรับใส่พวกขาตั้ง ส่วนนี้จะเป็นปุ่มสำหรับการกรอฟิล์มนะครับ เจ้า สามสิบห้า อาร์ ดี เนี่ยผมถือว่ามันมีโรคประจำตัวของเขานะครับ ก็คือว่าในช่วงปีการผลิตของเขาเนี่ยเขาเลือกใช้สารหล่อลื่นตัว Helicoid Focus เนี่ยพอเวลาผ่านไปไอสารสารให้ความหล่อลื่นตัวนี้มันดันละลายแล้วก็ไหลเข้าไปทำให้ชุดชัตเตอร์เขาเนี่ยเหนียวเหนอะไปหมดเลยจนกระทั่งกล้องไม่สามารถทำงานได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครมี สามสิบห้า อาร์ ดี หรือสนใจนะ ผมอยากให้ทำการ test ด้วยตัวเองนะครับ ก็คือว่าเปิดฝาหลังไว้นะ แล้วก็เลือกค่า shutter speed มาที่ shutter B ก่อนเนาะ อ่า เลือก เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด เลยนะ เราจะได้เห็นชัดๆนะฮะ ขึ้นชัตเตอร์แล้วก็ลองลั่นกดค้างดูนะครับ เบรกชัตเตอร์เขาควรจะเปิดปิดอย่างนี้นะ เปิดสุดแล้วก็ปิดสุดนะ ตอนเปิดควรจะเปิดโชะเลย แล้วก็ตอนปิดมันจะมีหน่วงนิดนึง อันนี้คือเรื่องปกตินะครับ ต่อมาก็ไล่ดูทีละ speed เลย ที่ หนึ่งส่วนสอง วินาทีนะฮะ มันควรจะเป็นอย่างนี้ ไล่ไปเรื่อยๆครับ ควรจะเช็คการทำงานทุกๆค่า F อ่า ทุกๆค่า speed เลยนะครับ ว่ากล้องเขามีมีค่าการทำงานที่ถูกต้องแม่นยำแค่ไหน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ว่าที่ shutter B เนี่ยพอเราเปิดแล้วเนี่ยเราเราไม่แนะนำให้ไปบิดหมุนตัว aperture ring เลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะฝืนการทำงาน ถ้าเราอยากจะเช็คตัวเบลดรูรับแสงเนี่ยให้เราปรับให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยลั่นชัตเตอร์นะครับ มันจะไม่เหมือนกล้องรุ่นอื่นที่ผมเคย test มาว่าที่ที่ shutter B เนี่ยไอตัววงแหวนค่ารูรับแสงเราผมปรับปรับเล่นได้เลยอะแต่ตัวนี้ผมไม่แนะนำนะ ให้ทำทีละค่านะฮะปล่อยชัตเตอร์ก่อน หมุนไปทีละค่าให้ test ดูนะก็ดูว่าเบลดเบลดรูรับแสงเนี่ยเขาหลีกตามการปรับของเราได้ถูกต้องไหมนะครับ การโหลดฟิล์มก็เริ่มจากการเปิดฝาหลังนะครับปั๊บจับกลักฟิล์มลักษณะนี้นะครับ ผมเลือกที่จะจิ้มหางฟิล์มเข้าไปในในแง่งตัวนี้ก่อน ผมจะเลือกจิ้มจุดตรงนี้นะครับ นี่จิ้มหางฟิล์มให้ตัวฟันของตัวแกนตัวนี้เขาเกาะกับหนามรูหนามเตยของเนื้อฟิล์มนะครับ แล้วผมเอานิ้วโป้งขวาเนี่ยกดตรงนี้เอาไว้ แล้วก็ลากกลักฟิล์มไปหยอดทางด้านซ้ายนะครับ ปั๊บ แล้วผมก็จะสับใช้นิ้วโป้งซ้ายกดตัวกลักฟิล์มให้แนบไว้ลักษณะนี้แล้วก็นิ้วโป้งนิ้วชี้ซ้ายนะครับทำการควงตัวนี้ อ่าเหมือนว่าให้เขากรอฟิล์มเนี่ยเดี๋ยวดูเนื้อฟิล์มจะค่อยๆตึงขึ้นนะครับ อ่าเห็นไหมตึงละแล้วผมจะสังเกตนะนิ้วโป้งขวานี่ผมไม่เคยปล่อยเลยนะ ผมจะมองว่า นี่ใช้นิ้วโป้งขวาผมเนี่ยแหละจัดนิดนึง ทำจัดให้ตัว รู ของฟิล์มเนี่ยตรงกับตัวแกนเกี่ยวของตัวกล้องนะครับให้มันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ พอได้ลักษณะนี้แล้วเนี่ยค่อยๆปล่อยนิ้วโป้งขวานะครับถ้าฟันชิ้นนี้ยังโผล่อยู่นะเกาะหนามของเนื้อฟิล์มตัวนี้ก็โผล่ตัวนี้ก็โผล่นะครับผมลองค่อยๆปิดฝา แล้วก็ลองขึ้นชัตเตอร์ดูครับ โอเคอย่างนี้คือการใส่ฟิล์มที่ฟิล์มเดินได้ถูกต้องนะครับก็คือตัวแป้นกรอฟิล์มเนี่ยเขาจะหมุนตามการ ง้างขึ้นชัตเตอร์ของเรานะครับ ตั้งแต่ปิดฝา กล้องนะจนกระทั่งถ่ายหมดม้วนเนี่ย การโยกขึ้นฟิล์มทุกครั้งเนี่ยตัวนี้ต้องหมุนตามด้วยทุกครั้ง ถึงจะแปลว่าฟิล์มมันเดินได้ถูกต้องนะครับ ถ้า ถ้าปิดฝาแล้วเนี่ยโยกขึ้นฟิล์มแล้วตัวนี้ไม่ขยับเลยนะแปลว่าฟิล์มไม่เดินจะต้องทำการ จะต้องทำการโหลดใหม่นะครับไม่งั้นเนี่ยกดถ่ายไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไม่ได้ภาพขึ้นมาเพราะว่าเนื้อฟิล์มมันไม่ได้เดินออกจากกลักเลยเดี๋ยวจะกลายเป็นส่งฟิล์มเปล่าไปล้างเสียเงินเสียเวลากันเปล่าๆครับพอโยกขึ้นฟิล์มแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันแข็งอย่างเงี้ยนะครับแล้วเลขในหน้าเฟรมเนี่ยก็ได้เลขใกล้เคียงกับ ตัวม้วนฟิล์มที่เราใช้นะก็แปลว่าฟิล์มหมดแน่นอนนะครับอย่าไปพยายามออกแรงมากกว่านี้เดี๋ยวฟิล์มมันจะขาด ก็ทำการนี้นะครับ พลิกด้านลงมาด้านล่างกดปุ่มนี้ให้จมลงไปจึ๊กนะฮะให้มันจมลักษณะนี้นะ แล้วก็สับก้านตัวนี้ขึ้นมา ทำการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ นี่เนื้อฟิล์มมันก็จะเดินถอยหลังแล้วมันจะถูกดึงจากฝั่งที่โดนดึงออกไปรับภาพแล้วเนี่ยย้อนกลับมาเข้าไปอยู่ในกลัก ทำให้ฟิล์มม้วนนี้พร้อมสำหรับการ เอาไปล้างที่แลบได้แล้วนะครับนี่นะพอดังกล็อกเนี้ยแล้วก็หมุนต่อไปอีก ไปเรื่อยๆเลยแล้วค่อยเปิดฝานะเอาฟิล์มออกไปล้างได้นะครับโดยที่เนื้อทั้งหมดมันเข้าไปในกลักเนี่ยไม่มีปัญหานะครับแลบเขาสามารถมีวิธีเอาฟิล์มออกมาล้างได้โดยที่ไม่ต้องเหลือลิ้นไว้ให้เขาหรอกนะครับ เพราะว่าถ้ามันมีลิ้นแล้วเราเอาไปวางกับฟิล์มที่ยังไม่ถ่ายเดี๋ยวเราจะสับสนว่าม้วนนี้ตกลงมันถ่ายไปแล้วหรือยังนะครับเราก็มาดูในช่อง Viewfinder ของกล้อง อาร์ ดี กันครับสิ่งที่เราเห็นอย่างแรกนะก็คือเป็น frame line เป็นกรอบภาพนะครับ เราจะต้องทำการจัดองค์ประกอบภาพให้ไม่ล้นกรอบนอกอันนี้นะ ส่วนติ่งด้านนี้นะปึ๊บซ้ายบนตัวนี้นะอย่างที่หนึ่ง ขวาบนติ่งที่สองติ่งเล็กๆนะครับ กับติ่งซ้ายล่างนะอันนี้จะเป็นเฟรมที่มีขนาดเล็กลงมานะสำหรับการถ่ายภาพที่เราโฟกัสในระยะ แปดสิบห้า เซนติเมตรนะครับเราจะต้องขยับภาพให้มันมาอยู่ในกรอบเล็กอันนี้นะไม่งั้น เอ่อ เขาเรียกว่าระยะ parallax มันจะทำให้ภาพมันจะแหว่งไปที่กลางภาพเนี่ยนะฮะกลางจอภาพเนี่ยมันก็จะเป็นแถบภาพซ้อน range finder เนี่ยนะฮะเห็นไหม มันจะมีพอเวลาเราหมุนวงแหวนโฟกัสเนี่ย ภาพในแถบสีเหลืองเนี่ยมันก็จะขยับ ตามการโฟกัสของเรา เราอยากให้อะไรชัดเราก็ต้องหมุนจนกว่าสิ่งที่อยู่ในแถบเหลืองเนี่ยมันซ้อนกันสนิทพอดีนะครับ วัตถุนี้ก็จะเป็นจุดที่มีมีระยะความชัดถูกต้องแล้ว ด้านล่างนี้จะเป็นค่า F ที่กล้องจะเลือกให้เรานะครับ โดยในโหมด auto เนี้ยนะฮะผมลองค่อยๆหยั่งปุ่มชัตเตอร์ไปเนี่ย เห็นไหมค่าเข็มเนี่ยมันจะวิ่งมาจากด้านขวานะปึ๊บวิ่งมาด้านซ้าย โดยตอนนี้เราอยู่ในสภาพแสง indoor นะ แต่ว่าผมใช้ชัตเตอร์ที่สูงมากเลย กล้องเขามองแล้วว่าขนาดมา หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ย ภาพก็คงจะ under มันก็จะล็อกนะครับ มันจะมาโซนแดง กล้องจะถ่ายไม่ได้ ล็อกอย่างนี้เลย เพราะนั้นผมก็จะต้องปรับ shutter speed ให้ต่ำลงนะ แล้วเราค่อยๆหยั่งปุ่มชัตเตอร์ใหม่ อ่า ตอนนี้ผมหยั่งมาสอง stop ปรากฏว่าค่า f ที่กล้องเขากำลังจะเลือกให้เนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปด นะครับ ถ้าผมอยากให้ f กว้างกว่านี้ผมก็เร่ง speed สูงขึ้น stop หนึ่งนะ ลองดู ตอนนี้มันน่าจะมาวิ่งมาอยู่ที่เลขสองแล้ว อ่า ประมาณนี้นะครับ อาจจะต่ำกว่าสองนิดๆนะ เนี่ย ถ้าผมพอใจกับค่านี้แล้วผมก็กดชัตเตอร์ อ่า เป็นอะไรประมาณนี้ ฮ่าฮ่า นะครับ ส่วนในโหมด manual นะครับ ก็คือว่าเวลาเราบิดเลือกค่า f ที่เราพอใจแล้วด้วยตัวเราเองนะแบบ manual นะ เวลาเรากดปุ่มชัตเตอร์ก็จะเหมือนกันเลยว่าเข็มเนี่ยมันจะมาหยุดกับค่า f ที่เราเลือกเอาไว้นะครับ เป็นการ confirm ว่ามันให้ค่า f ตามที่เราเลือกไว้แล้วนะฮะ แต่ถ้าเราอยู่โหมด A แล้วกล้องวัดแสงเสียหรือว่าไม่มีถ่านขึ้นมานะสมมติอย่างผมผมเอามือปิดหน้าเลนส์ก็อย่างว่านะครับ กล้องก็จะเปรียบเสมือนว่ามันอยู่ในที่แสงน้อยมาก ก็จะถ่ายไม่ได้เลยนะครับโหมด auto ในที่แสงน้อยหรือว่าวัดแสงเสียหรือว่าไม่มีถ่าน มันก็จะไม่ทำงาน ขณะเดียวกันถ้าถ้าตัวกล้องเนี่ยเขาอยู่ในที่แสงแสงสว่างมากแล้วผมดันใช้ชัตเตอร์ช้ามากๆเนี่ยมันก็จะล็อกเหมือนกันนะครับ มันก็จะไปหยุดที่เลขแดงเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นการที่กล้องล็อกมาโซนแดงเราก็ต้องมองว่าเราชัตเตอร์สูงไปหรือต่ำไปกันแน่นะครับ ก็ต้องค่อยๆดูกันด้วย ก็ใครที่สนใจ Olympus สามสิบห้า อาร์ ดี นะครับ อาจจะต้องระวังเรื่องแรกเลยก็คือว่าที่กล่าวไปว่ากล้องเขาเอ่อมีปัญหาเรื่องชัตเตอร์ใบเบรกชัตเตอร์ชุดชัตเตอร์เหนียวนะ เนื่องจากว่าสารหล่อลื่นสมัยนั้นมันละลายเข้าไป เพราะฉะนั้นถ้า test แล้วเนี่ยกล้องมันมีเรื่องชัตเตอร์เหนียวแบบกดแล้วชัตเตอร์ไม่เปิดเลย หรือว่าเปิดแบบหนืดๆปิดหนืดๆเนี่ยก็สามารถส่งมาให้ผมซ่อมได้ครับ ผมรับทำอาการนี้นะซ่อมให้หายเป็นปกติเลย โดยทำการเปิดเข้าไป service ทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ ให้มันทำงานสมบูรณ์เหมือนเดิมเลย รวมทั้งจะมีการจูน rangefinder นะครับ ปรับให้มันภาพซ้อนสนิท แล้วก็การโฟกัสของตัวเลนส์เนี่ยให้ระยะที่ถูกต้องเป๊ะๆด้วยนะครับ รับ service ด้านนี้ เพจ Facebook ของผมชื่อว่า BeLeaf Film Camera นะครับ จะมีกล้องอย่างตัวนี้เองเนี่ยเดี๋ยว service เสร็จเรียบร้อยเนี่ย test อีกสักหน่อยหนึ่งก็จะเริ่มเอาไปลงขายในนั้นแล้วนะครับรวมทั้งจะมีร้านของผมใน Shopee ชื่อว่า Camera Cafe นะครับ ชื่อเดียวกับ Channel ของผมอันนี้นะครับ YouTube Channel Camera Cafe ครับ ก็ขอฝากร้านแล้วก็ฝากเพจและฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ YouTube Channel Camera Cafe ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันครับ สวัสดีครับ